เมื่อนึกถึงบัตรเติมเงินเกม ซื้อเกมแท้ ราคาถูกทั้ง Steam Overwatch Battle.net เติมเงิน PlayStation และซื้อ ID แท้ Minecraft ราคาสุดคุ้ม ซื้อง่ายได้โค้ดทันที เปิดบริการ 24 ชั่วโมงที่ ggkeystore.com
Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ ก้าวตาม 9K วันนี้นะครับ มาพบกับฮีโร่ Puck นะครับ โดยผู้เล่นเจ้าเก่าของเรานั่นเองก็คือ Miracle นะครับ ล่าสุดเพิ่งได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์ Epicenter มาหมาดๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ mmr เยอะที่สุดในโลกแล้วนะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะครับที่ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่ตอนนี้ Miracle ตอนนี้ก็ประมาณ 9.4 หรือ 9.5 ประมาณนี้นะครับ ก็เยอะที่สุดตอนนี้ละ ก็มาดูลีลาของ Puck ในเกมนี้กันนะครับ สังเกตว่าไอเทมเริ่มต้นเนี่ย Miracle เอายามาเยอะมากเลยเห็นปะ มีแทงโก้2อันนะครับ แล้วก็ยาเลือด2ขวด แล้วก็เวล1นะครับ aggressive สุด อันนี้แหละคือเทคนิคเล่น Puck อย่างแรกคือแบบ Puck เป็นฮีโร่ที่ damage ช่วงเลเวล1อะแรงมากครับทำให้คุณสามารถแบบ ไล่อัดฮีโร่ mid ฝั่งตรงข้ามได้ตั้งแต่เวล1แล้วอย่างหนึ่งก็คือเบนที่เป็น support นะครับเขามาช่วยเมื่อกี้ด้วยเนอะเลยทำให้ Miracle เนี่ยสามารถเข้าไปได้ลึกขนาดนั้นนะ แล้วก็สังเกตว่าจริงๆมียามากกว่า Tinker นะ เพราะว่า เหมือนจะ random มานะครับ ก็เลยได้เงินเริ่มต้นมากกว่าคนอื่นนะ มียาขวดขวดหนึ่งอะแบบเพิ่มมาจากเขาเลยอะ ซึ่งก็ได้เปรียบมากนะอย่างที่เห็นนะ คือการที่เรามี regen มากกว่าเนี่ย เราสามารถแลกเลือดกับฝั่งตรงข้ามได้คือ ยิงสลับกันยิงผลัดกันยิงอะ แล้ว regen เขาอะก็จะหมดก่อน อย่างเงี้ยตอนนี้แทงโก้ Tinker เหลือแค่อันเดียว แทงโก้ Miracle เหลืออันเดียวแต่ว่ามียาอีกขวดหนึ่งเห็นปะ แล้วก็ได้ไปอีก kill หนึ่งนะครับ ยิงแรกกันเลย Tinker เนี่ยน่าจะประมาณว่า ประมาทไปนิดหน่อยด้วยครับ ถึงยอมให้เลือดตัวเองน้อยขนาดนั้นนะ ดูนะครับ ตอนนี้ไล่ตีมันจนถึงในป้อมเลยนะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเพื่อ warp ออกไป อันนึงที่เวลาเล่น Puck เนี่ยต้องรู้มากๆเลยคือต้องรู้ว่า skill 3เนี่ย มันหลบอะไรได้บ้างนะครับ จากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วก็การที่กด skill 1แล้วแวบไปเนี่ยมันหลบอะไรได้บ้าง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเหมือนกันคืออันไหนที่ skill Phase Shift หลบได้เนี่ย การกด Ethereal Jump ไปหาลูกแก้วเนี่ยก็จะหลบได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นจรวด Tinker เนี่ยหลบได้เลเซอร์เนี่ยหลบไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย นะครับลูกแก้วพุ่งเข้าไปกดใบอันนี้เป็น combo มาตรฐานของ Puck นะครับ ใครที่ฝึกเล่นฮีโร่ตัวเนี้ยก็เนี่ยเป็น combo มาตรฐานก็คือยิงลูกแก้วเข้าไปแล้วก็กด skill นี้นะ แวบเข้าไปที่ลูกแก้วแล้วก็กดใบต่อ ลักษณะการเล่นของเวลาเล่นฮีโร่ mid เนี่ยแล้วเราคุมเลนได้ตั้งแต่ช่วงแรกอะ่ะ คือให้เล่น aggressive เข้าไว้แล้วก็เล่นแบบเหมือนแลกกับเขาไปเลยทำทุกอย่างกดเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายที่แพ้นี่แหละที่ต้องหลบไปเข้าป่าหลบไปฟาร์มป่าอะไรเงี้ย โอ้โหเจอ double damage นะครับมาเจอ Witch Doctor ชิลครับแบบนี้ ช่วงที่ Puck เก่งมากๆก็คือช่วงต้นเกมนั่นแหละพยายามใช้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่า พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมค่อนไปถึงท้ายเกมแล้วเนี่ย คือจะเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งแหละที่ค่อนข้าง แผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่า damage ของ skill แต่ละ skill เนี่ยมันคงที่นะ แต่ patch เนี้ยถือว่าชดเชยได้ดีนะเพราะเขามี talent หลายๆอย่างซึ่งมาชดเชยในช่วงท้ายเกมได้ดีแบบดีมากเลยอะ คือถ้าเป็น patch ก่อนๆนะ Puck ช่วงท้ายเกมนะครับคือแทบจะไม่มี damage เลยแต่ว่า patch เนี้ย ได้แบบ talent บวกเงินนะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่าใช้ลูกแก้วเนี่ยครับพุ่งเข้ามาไม่จำเป็นต้องพุ่งให้โดนตัวเขาเพราะเมื่อกี้มันไม่ถึงแต่ว่าใช้ร่นระยะทางมาเพื่อให้กด ulti ใส่ทิงเกอร์ได้เมื่อกี้นะครับ ก็ประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากนะครับ skill หนึ่ง วางของนะครับของบวก INT เยอะเนี่ยเห็นไหมต้องวางตอนกด try นะจะได้เพิ่ม mana เต็มที่นะครับ เนี่ยครับใช้ลูกแก้วนะเพื่อเก็บ creep ไปในตัวนะ แล้วก็ดู rune ส่วนใหญ่แล้ว Puck นะครับถ้าสังเกต pro player เล่นนะเวลาเขากดลูกแก้วเก็บ creep เนี่ยเขาจะไม่กดเป็นเส้นตรงแบบไปตามเลนนะเขาจะกดขวางเลนไปทางข้างๆอ่ะเพื่อดู map ดู rune อะไรประมาณนี้ครับแล้วมันจะย่นระยะเวลาที่ใช้ในการเดินไปเก็บได้ เอาละครับจังหวะนี้มี support มานะครับ เปิดด้วย ulti ก่อนนะเขาไม่ได้กดหลบไม่ได้กด Phase Shift หลบจรวดเพราะว่ามีเลน drop อยู่นะ แล้วกด Magic Wand ครับเลือดเด้งออกมา คิดว่าน่าจะตายอยู่ดีนะครับเพราะติด Maledict อยู่
Let the world end now. It matters.
อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่เลเวล6มาเนี่ยเขาใช้ ulti ไป2ครั้งใช่ปะ ใช้กับฮีโร่คือทิงเกอร์ทั้ง2ครั้งเลยนะ เวลาเล่น Puck เนี่ยบางคนจะเหมือนกับติดว่าเลเวล6เนี่ยเราต้องใช้ ulti ไป gank เลนอื่น จริงๆอ่ะทำได้อีกอย่างหนึ่งคือเลเวล6เรียก support มา gank เลนกลางนะหรอปะ
Illusion.
ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าแบบเยอะเลยแหละ โอ้โหจังหวะนี้สดไปหน่อยนะเจอเขาเปิดชายมา damage ของ skill ของ Puck น่าจะเยอะมากช่วงนี้นะโอ้โหแล้วก็ดูการใช้ Phase Shift หลบ Grim นะครับ ยิงลูกแก้วมาทางนี้นะกด Phase Shift เพื่อไม่ให้โดน Grim ดึงกลับไปแล้วก็แวบมาที่ลูกแก้ว ก็เรียกได้ว่า combo นี้ Disruptor ฆ่ายากเลยนะ
Behold! See you in the spring.
Gold for my chest.
แล้วก็จังหวะนี้นะครับได้ rune haste นะครับวิ่งเก็บฮีโร่ทันทีนะ
That's for your impertinence.
สไตล์การเล่นของ Puck ช่วง เริ่มเข้าสู่กลางเกมคือจริงๆคือช่วงหลังเลเวล6เป็นต้นไปอ่ะ คือแบบ aggressive ให้มากเข้าไว้ครับ aggressive แบบดูนะ <laughs> ดูวิ่งเข้าไป ulti เขาเฉยเลยนะมี rune haste อยู่นะ แล้วก็หมดสิทธิ์นะครับมีเบนมาช่วยด้วย
Again, Tinker's death yields more interesting conclusions.
aggressive ให้มากเข้า ไว้แล้วก็อย่าลืมฟาร์ม ให้มันคู่กันขึ้นมา สังเกตที่ last hit นะครับคือสังเกตว่ามันจะไม่ได้มากแบบเราฟาร์มตลอดเวลาเหมือนตัว carry เนี่ยเหมือนสเวนเหมือน Juggernaut แบบเนี้ย แต่มันก็จะแบบอยู่ในระดับที่แบบถือว่าสูงอะครับสำหรับตัว mid lane นะ แล้วก็ Miracle นะครับเกมเนี้ยเนื่องจากเขาได้เลเวลเร็วมากนะเนื่องจากได้ kill เลนกลางเนี่ยเยอะมาก ก็เลยออก Boots Travel เพื่อให้ใช้เลเวลของตัวเองเนี่ยที่มันเยอะเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการเหมือน อะไรกดดันทั่ว map อะไรเงี้ยคือ Boots Travel มันสามารถไปในแต่ละส่วนของ map ได้เร็วถูกปะสู้กันตรงไหนก็ไปช่วยได้เร็ว ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากเวลาได้เลเวลเร็วๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นเกมปกติเนี่ยที่มันไม่ได้เลเวลเร็วขนาดเนี้ย จริงไม่แนะนำนะ Boots Travel นะจะออกเป็น blink หรือออกเป็นไอเทมช่วยสู้อย่างอื่นก่อน
Silence.
แต่พอเลเวลเร็วอ่ะสังเกตนะครับ damage มันจะเยอะในตัวของมันเองอ่ะเพราะว่า skill เราอ่ะมัน
May you ride on another zephyr.
เลเวลเยอะกว่า skill เขาไง ดูเลเวล Disruptor ดิเลเวล4เอง แล้วสังเกตการใช้ลูกแก้วเลื่อนมาทำ damage ตัวที่โดนเบนจับอยู่อีกนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าจะมีช่วงจังหวะที่หลบมาฟาร์มเหมือนกันนะครับคือ mid ตัว mid ฮีโร่ mid ทุกตัวเนี่ยจะ gank เยอะแค่ไหนก็ต้องมีจังหวะแบบนี้นะเนี่ยจะให้ดูด้วย ก็คือที่แบบเวลาเลนมันว่างนะครับ แล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นแบบเหมือนเล่นแบบกลัวเล่นแบบอยู่ในป่าของตัวเองเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปไล่ gank เขาแล้วก็ฟาร์มแล้วเราก็ดันป้อม
Double damage.
จังหวะนี้ เขาเยอะกว่านะครับ เอาแล้วปัก ulti นะครับ ulti โดน3ตัวเห็นปะ ulti ปักนะวิธีใช้ง่ายๆหลักการแรกคือให้มันโดนเยอะที่สุดอะดีเอง เพราะมันจำกัดการเคลื่อนที่ของศัตรูได้ไงมันไม่ให้ศัตรูเดินออกจากไอ โซ่เราอะนะ
Here I am. You took that jape too far.
แล้วก็มาดูความ aggressive ของ Miracle จังหวะนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาตอนที่เขาสู้กันอยู่เนี่ยเพื่อนตายไป2คนเห็นไหม แต่ด้วยความที่เขาเลเวลเยอะมากอ่ะดูนะ แล้วมีเพื่อนช่วย combo ด้วยไม่ใช่อะไร
Gather up.
มาละ ulti 3ตัวตามด้วย Torrent เนี่ยครับ คือเวลา Puck เข้ามาใบ้แบบเนี้ย ศัตรูที่โดยเฉพาะตัว support อ่ะคือวิ่งหนีอย่างเดียวอะครับ
To hibernate.
skill 1กับ skill 2ของ Puck อะครับ คือมันจะมี damage พอที่จะฆ่า creep ทั้งกลุ่มเนี่ย ตายหมดเลยนะ โดยแค่กดแค่2 skill เนี่ยง่ายมาก มี combo กับคันค่า X Mark มาเติมขวดที่บ้านด้วยนะ โหเกมนี้นี่แบบกดดันสุดๆไปเลยนะฝั่งศัตรูนะ
Under attack.
ยิงยืนยิงนะครับจังหวะนี้สังเกตว่ายังไม่ได้กด ulti นะ ถ้าฆ่าได้ 100% แน่ๆหรือมีเพื่อนหยุดให้อยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกด ulti เนี่ยครับนี่แหละคือสาเหตุทำไม Puck เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วแล้วก็ เดินเกมแบบคุมแผนที่ได้อย่างโหดร้ายมากเพราะว่ามันเคลียร์ creep อย่างเร็วครับ เพียงแต่อย่าลืมนะในเรื่องของการบริหาร mana เนี่ยคือบางทีกด skill เยอะไปมันก็หมดได้นะ จะเห็นว่า Miracle เนี่ยเขาจะเติมขวดตลอดนะ bottle เนี่ยจะเก็บ rune ตลอดแบบแทบไม่ขาดเลย แล้วก็ตอนนี้ออกไซโคลนมาก็จะช่วยให้ยิ่งมี mana ในการใช้มากขึ้นอีก
Gold for my chest.
ไปดูจังหวะนี้นะครับเปิดเข้ามาด้วย ulti นะโดน2ตัวเข้ามาใบ้ Witch Doctor ตรงกลางนะครับ หาไปเลยนะ ส่วนหนึ่งนะที่เกมนี้มันดูจะขาดนิดนึงเพราะว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแพ้ทาง Puck เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ คือพวกตัวสาย int บางๆตัวเน้น skill เนี่ยจะไม่ชอบ Puck เท่าไหร่นะเพราะว่า Puck มีใบที่แบบ cooldown น้อยแล้วก็ใบ3วิซึ่งค่อนข้างนานเลยทีเดียว โอ้โหดูจังหวะนี้ครับ Phase Shift เนี่ยจะหลบ projectile ของป้อมได้หมดเลยสังเกตปะแล้วเราไม่จำเป็นต้องรอใกล้ถึงตัวแล้วกดนะเรากดจังหวะที่มันลอยมาได้ blink ออกไปแล้วกด skill 1หลบ glimpse แต่ว่าโดนดึงกลับมาแล้วเพราะไม่มี Phase Shift <laughs> จะ warp ด้วยไม่รอดเข้ามาลึกเกินไปนะ Phase Shift เนี่ยครับคุณสมบัติของมันคือ ไม่จำเป็นต้องรอแบบเหมือนป้อมไอ้ลูกไฟกำลังลอยมาใช่ปะ ไม่จำเป็นต้องรอลูกไฟมาถึงตัวแล้วกดแต่ว่าเรากดระหว่างที่มันลอยมาเราก็เดินต่อ มันก็จะเหมือนหลุดเป้าไปเองอะครับ เทคนิคเนี้ยเอาไว้ใช้ตอนยืนเลนต้นเกมได้เวลาโดนคู่ต่อสู้ต่อนะครับ เรากด skill 3เนี่ยเราไม่ต้องรอมันถึงตัวเรา เดินต่อหรือเราวิ่งไล่ตีเขาต่อได้ จังหวะนี้เดินมาเจอ Witch Doctor นะครับ มี support มาช่วยคันค่าสังเกตว่ายังไม่กด ulti นะ เก็บไว้กดก่อน
Stay near.
แต่พอเนี่ยเห็นว่า Witch Doctor เนี่ยจะรอดแล้วเห็นไหม Glimmer ไปจะรอดแล้วก็เลยต้องใช้ ulti นะ blink หลบ Death Ward ออกมานะครับ แล้วก็เนี่ยครับ skill 1 combo คู่กับ Phase Shift นะ Miracle เนี่ยเขาอยากจะให้มันไปไกลที่สุดแต่เมื่อกี้มันยังไม่พ้นไอระยะตรงเนี้ย
Rise in my presence. It is no great.
แล้วก็โดนฆ่าไปนะ Disruptor ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเป็น support int ไม่กี่ตัวตัวเดียวแหละไม่ใช่ไม่กี่ตัวที่แก้ทาง Puck ได้ดีเพราะว่า Disruptor สามารถกาง ulti รอตอนที่ Puck Phase Shift ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือ Jakiro นะที่นึกออกคือ stun ของน้ำแข็งอะไรเงี้ยพวก skill ลงพื้นที่มันแช่แช่หน่อย เพียงแต่ต้องระวังนะครับ Puck ก็สามารถ blink ออกได้นะรู้ปะ อันนี้เป็นเทคนิคที่แบบ ขั้นสูงมากเลยคือ Puck สามารถ blink ออกได้จากทุกอย่างเลยนะคุณกด blink ในจังหวะที่แบบ ออกจาก Phase Shift แล้วคุณหันหน้าไปในทางที่คุณกด Phase Shift ตั้งแต่แรกพอดีอะ get ปะ ต่อให้คุณ Phase Shift แล้ว Faceless Void กด ulti ครอบไว้อะ คุณก็ blink ออกมาได้ เอาละครับ Miracle warp มา แล้วก็ Juggernaut เนี่ยโดนจับอยู่เห็นปะ ใบเนี่ยก็ไม่ต้องกดตอนที่เขาโดน stun อยู่ขนาดนั้นนะรอให้เขา หาย stun ก่อนแล้วค่อยกดต่อ โดน stun ชิง ฮีโร่แบบเนี้ยฆ่า Puck ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่มี damage โอ้โหหลบอย่างสวย แล้วก็จรวดของ Tinker นะครับก็สามารถกด skill Phase Shift หลบได้ตลอดเลยนะ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ เจอ Puck ก็เล่นยากเหมือนกัน Tinker เพราะว่าถ้าโดนเข้าประชิดก็โอกาสตายสูงแถมยิงจรวดแทบไม่มีทางโดนเลย ไซโคลนเนี่ยเป็น item ที่ combo กับ Puck ได้ดีมากในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างแรกคือไว้จับศัตรูที่แบบ กำลังจะ warp หนีเพราะว่า Puck เนี่ยมี stun อันเดียวคือ ulti แล้ว Puck เป็นตัวที่ไล่เก่งมากถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาคือแบบเหมือนเวลาไล่ๆเขาแต่ไม่มี ulti แล้วเขาก็ warp ต่อหน้าเลยเงี้ย ก็หายไป ทีนี้ไซโคลนจะช่วยแก้ปัญหานั้นได้หนึ่งสองก็เพิ่ม mana regen ให้ฟาร์มได้สะดวกขึ้นถูกป่ะ แล้วก็ใช้ mana ได้แบบ สบายขึ้นอ่ะ ดูดิขนาดมีไซโคลนแล้ว mana ยังจะหมดเลย แล้วก็อย่างที่ 3 คือมัน combo กับ skill 1กับ skill 3มันทำให้ Puck เป็นฮีโร่ที่ฆ่ายากมาก เพราะว่า skill 3เนี่ยเขาหายตัวไป 3.25 วิ cooldown 6 วิ ไซโคนเนี่ยมันจะพัดตัวเองขึ้นไปอีก 2.5 วิ เท่ากับลงมาเนี่ยแทบจะกด 3 อีกรอบนึงเนอะไหม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็ถ่วงเวลาให้เขากด blink ถ่วงเวลาให้เขากด skill 1ได้อีก คือมันทำให้แบบโอ้โหเป็นตัวที่โคตรพลิ้วอะ โอ้โหเจอแล้วหรอสักน้อยแล้วโอ้โห ulti ไปเลยนะ ulti แบบอยู่ตัวคนเดียวด้วยนะ Puck อยู่ตัวคนเดียวจะไม่ค่อยมี damage เยอะเท่าไหร่นะครับช่วงกลางเกมแบบนี้ต้องรอเพื่อน ดู step นี้นะครับ Phase Shift ขึ้นไปใบ้ก่อนนะแล้วค่อย blink ไปเพื่อที่จะไม่ให้เขากดอะไรตามมาไง จริงๆก็ไม่จำเป็นนะถ้าเขาไม่ได้มี skill อะไรที่มันไกลๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้เพื่อนเริ่มมาช่วยกันแล้วนะครับ สวยแต่ว่าไม่มี ulti combo เพราะกดไปแล้ว เนี่ยครับ Phase Shift ใช่ป่ะ blink ออกมาโอ้โห ถ้า blink cooldown ก็พายุอย่างเงี้ย เดินมา Phase Shift ใกล้ๆ Tinker ล่อเขาอีก แสบมากนะ <laughs> ดูจรวดมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเห็นปะกด Phase Shift แล้วเดินต่อจรวดมันจะพลาดไปเอง combo เดิมนะ Phase Shift เวลาโดน glimpse นะ แต่เมื่อกี้รู้สึกจะโดนลากกลับไปนะแล้ว blink ออกมา ไอเทมถัดไปที่ Miracle ออกมาเป็น Force Staff นะ อันนี้ไม่ใช่ไอเทมที่ปกติ Puck จะออกไม่ค่อยเห็นนะ เกมเนี่ยคิดว่าเขาออกมาเพราะว่าส่วนหนึ่งเจอ Disruptor ด้วยแหละมันทำให้เวลาโดนไอ ulti Disruptor อ่ะ มันลื่นออกมาได้ไง ถ้าเกิด Cyclone cooldown อยู่อะไรเงี้ยนะ หรือโดน Root ก็ได้ คือเกมเนี่ยมันมี skill หลาย skill ที่สามารถจับ Puck ได้คือ Static Storm กับ Root หลักๆ2อย่าง การที่มีทั้ง Cyclone ทั้ง Force Staff เนี่ยก็แทบจะมั่นใจได้เลยว่าฆ่าไม่ได้แน่นอนนะ แล้วมาดูอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Puck เก่งมากช่วงท้ายเกมยังเก่งอยู่เอางี้ดีกว่าช่วงท้ายเกมใน patch นี้นะ ก็คือ talent นะครับ บวก50 damage ดูดิ <laughs> คือมันเยอะมากนะครับบวก50 damage อะ แล้วเลเวล20เนี่ยมีลบ3วิ ไอ skill ใบ้เนี่ยหรือไม่ก็บวก10 spell amp ซึ่งเป็น talent ที่ดีทั้งคู่เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเลเวล25เนี่ยมี talent บวกเงิน420ต่อวิ ช่วงแรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครเลือกกันแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเลือกอันนี้แทบจะ 100% เลยนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆแล้วไอเทมที่ได้จาก talent เนี่ยมัน ได้เพิ่มอีกเยอะอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า Puck เนี่ยต่อให้ช่วงท้ายเกมจะรวยแค่ไหนอะ ถ้าเกิดไม่ได้สร้างความได้เปรียบในช่วงกลางเกมเอาไว้แบบเยอะๆหน่อยอะ เขาก็จะสู้ตัวแบบตัว mid ที่เป็นตัว mid สไตล์ฟาร์มแบบจริงๆตัวอื่นไม่ได้นะครับอย่างเช่น Storm หรือ Ember Spirit ที่แบบรวยพอๆกันอะ Puck ก็จะสู้ไม่ค่อยได้
Double harm
ต่อ Hurricane Pike นะอันเนี้ยยิ่งไม่ใช่ของปกติของ Puck ใหญ่เลย <laughs> แต่เกมเนี้ยเขาออกได้นะเพราะว่าเพิ่มเลือดไงเพิ่มเลือดเยอะนะ Hurricane Pike เสริมความได้เปรียบเข้าไปอีก แล้วก็เอา skill active มาประยุกต์ใช้ได้หลายอย่าง แต่อย่าง Puck นี่คงไม่ต้องแบบผลักแยกแล้วตีจากระยะไกลหรอก สังเกตไหมครับว่าช่วงท้ายเกมเนี่ย Miracle นะเล่น aggressive น้อยลงกว่าช่วงกลางเกมเยอะเลย อันนี้อยากให้แบบดูไว้เลย มันเป็นเรื่อง timing ของฮีโร่ที่ผมจะพูดไว้ในแบบแทบจะทุกคลิปเลยครับ คือฮีโร่ที่แบบ timing ช่วงไหนอะช่วงนั้นแหละจะเล่นแบบ aggressive แล้วพอเลยช่วงนั้นไปอะ ก็ไม่ต้อง aggressive ขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เก่งเหมือนตอนกลางเกมอีกแล้วอะอย่างตอนนี้ Puck เนี่ยมันจะเริ่มแบบกลางๆค่อนๆท้ายเกมแล้วในเกมเนี้ยครับ เขาก็จะเริ่มเล่น passive ลงแล้วเน้นฟาร์มมากขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบทางด้านเงินให้มากขึ้น ทีนี้พอไอเทมเราห่างจากเขามากจริง ๆ แล้วอะ
Invisibility.
ถึงจะสู้ได้อะไรเงี้ย หรือถึงจะแบบสู้อย่างแบบเต็มที่อะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนอกจากเรื่อง timing แล้วก็คือ ช่วงท้ายเกมเนี่ยคือมันเป็นโดยธรรมชาติแหละฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะอยู่ใกล้กันมากขึ้นโดยอัตโนมัตินะ การที่จะเก็บตกหรือโอ้โหจังหวะนี้เกือบได้ <laughs> ไอการที่จะเก็บตกฮีโร่อะ แล้วถ้าเกิดเราฆ่าเขาไม่ตายเร็วๆอะเพื่อนเขามาช่วยแน่ อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายเกมเนี่ยอย่าเปรี้ยวมากจะดีกว่านะ คือไปกับเพื่อนเน้นฟาร์มอะไรเงี้ย เกมเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยเพราะว่าสไตล์การเล่นของ Miracle เนี่ยต่างไปจาก 10 หรือ 20 นาทีแรกอย่างสิ้นเชิง อันนี้ครับสเวนเปิดให้ก่อนนะ อันนี้เดินมาตี last shot
Presumably, silent. Gather round.
ทำไมสเวนถึงรวยขนาดนี้ เพราะว่า Miracle เนี่ยสร้างพื้นที่ให้สเวนฟาร์มตลอดเลยนะช่วงกลางเกม เนี่ยคือหน้าที่ของ Puck คือต้นเกมกลางเกมเป็น timing ของคุณใช่ปะ โอ้โหบินเข้าไปใบ้นะครับ พายุขึ้นไปขัดจังหวะทิงเกอร์นะ แล้วก็เนี่ย skill หนึ่งออกมา เห็นไหมว่าไม่เปรี้ยวเหมือนช่วงกลางนะ ไม่ได้นะ เลือดหมด โอ้โหนี่ก็ยัง เอาไม่ลงนะเนี่ย หน้าที่ของ Puck ก็คือทำเกมช่วงต้นถึงกลางเกมให้เต็มที่ แล้วก็เพื่อให้ carry คุณมีพื้นที่ฟาร์มสบายๆนั่นแหละ แล้วช่วงท้ายเกมก็ช่วยทำ damage เสริม แล้วก็เป็นตัวหยุดให้ carry ทำ damage เนี่ยฟาร์มต่อเลยเห็นปะ โอ้โหในเคนพายใช้แบบนี้เอง <laughs> ผลัก creep ฟาร์ม ปล่อยเพื่อนสู้เลยนะเห็นไหม เนี่ยครับทำตัวเป็นฮีโร่แยกดันนะ ระหว่างเขาสู้กันเลนหนึ่งก็มาดันอีกเลนหนึ่ง
Gather round.
แล้วก็เนี่ยครับเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมเหมาะไหม
Do not rise in my presence.
<laughs>
Silence.
Hurricane Pike เนี่ยจังหวะช่วยเพื่อนหรือจังหวะผลักสเวนเนี่ย เห็นหลายจังหวะแล้วนะ เป็นไปได้ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นเหตุผลเสริมในการออก Hurricane Pike เนี่ยเพื่อที่จะช่วยสเวนในการไล่ฟันฮีโร่ศัตรูด้วยนะเพราะว่าเห็น 2-3 ทีละ โอ้โหเนี่ยครับผลักตัวเองออกจาก Static Storm
Stay near.
เนี่ยเห็นไหมครับไม่ได้ทำ damage แรงเหมือนตอนแบบช่วงกลางละ เดี๋ยวมาดูกันว่า Miracle จะทำยังไงนะเห็นไหมครับว่าเรื่อง talent บวกเงินนะเสียเลย20เงิน Puck เป็นฮีโร่ที่แบบ ต้นเกมมันจะนำเป็นเรื่องปกติแหละแต่ที่น่าโจทย์คือทำยังไงไม่ให้โดนพลิกเกมกลับมานะ หลักการหนึ่งเวลาเกมได้เปรียบไม่ให้โดนพลิกเกมคือ คุม map นะครับ สังเกต Miracle เขาดันเลนแบบดันเลนตลอดเลยให้ความสำคัญกับเรื่องการดันเลนมากมากกว่าไปช่วยเพื่อนสู้อีกอย่าให้ creep ดันเลยแม่น้ำมาเลย แล้วก็ถึงเวลา timing จังหวะอีกอันหนึ่งของ Puck แล้วนะซึ่งเท่มากคือจังหวะที่เพิ่งได้ talent นั่นเอง เงินคุณจะเยอะมากจน Dagon 5เนี่ยมันทำ damage เยอะมาก โอ้โหจังหวะนี้โดนไล่นะ Hurricane Pike ปักถัก Juggernaut ออกไปเป็นตัวล่อนะให้เพื่อนไปฆ่า support ตัวที่เหลือนะเพราะ Juggernaut กับ Tinker โฟกัส Puck อยู่เมื่อกี้ ไซโคนะครับถ่วงเวลา Juggernaut ไว้กด Phase Shift หลบ จรวดนะครับเห็นไหม เดกอนเดกอน เรียบร้อย Juggernaut โดนพลังเดกอน5
Dire's top barracks have fallen.
เนี่ยครับจะเห็นว่า Puck เนี่ยมีหลากหลายเครื่องมือมากในการ หลบจรวด Tinker นะ เยอะจริงๆทั้ง blink ทั้งพายุทั้ง Phase Shift ทั้ง skill หนึ่งหลบได้อีกโอ้โห เนี่ยดูนะครับขนาดมี talent บวกเงินแล้วนะแล้วเงินนำขนาดนี้แล้วนะเขายังฟาร์มไม่หยุดเลยนะครับ คือ Puck เนี่ยยังไงก็ต้องทำให้ตัวเองเงินนำฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุด เนี่ยดูนะฟาร์มเสร็จทำอะไรต่อดันแยกต่อ ไม่ได้พยายามจะไปดันเลนกับเพื่อนนะเนี่ย มา distract เลนบนต่อ แล้วก็จังหวะนี้นะครับสเวนจัดการไปหนึ่งแล้วนะครับโดยไม่ต้องมี Puck เลยนะ Ulti เห็นไหมครับ Juggernaut เนี่ยง่ายมาก Juggernaut โดน ulti Puck เขาแค่กด skill 1แล้ววิ่งออกนะ โอ้โหแต่ Juggernaut แพ้ Dagon 5 warp กลับมาทันทีเลยนะเพื่อเอา item นะ Octarine เพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าไม่มี ulti ด้วยนะก็เลย รีบมาเอาของแล้วรีบกลับไปช่วยต่อดีกว่า แล้วก็ปิดเกมนะครับจังหวะนี้ จะเห็นว่า Juggernaut เนี่ยหลักๆที่ตาย2ครั้งหลังเนี่ยเพราะว่า Dagon นะ ก็เป็น item ที่แบบทำ damage แบบเยอะมากคือมันเยอะกว่าที่คุณคิดแล้วยิ่งบวกกับไอ้บวก talent Spell Amp เนี่ยไอ้เลเวล20อ่ะมันใช้กับ Dagon ได้ด้วยนะ มันก็จะยิ่งแรงเข้าไปอีก แต่ก็ไม่ได้ไปช่วยเพื่อนสู้อยู่ดี <laughs> ปล่อย Sven ตายหมดเลย ก็ดูครับจังหวะนี้จะโชว์พลิ้วอะไรหรือไม่ โดน root มาผลัก Disruptor ออกไป โอ้โหแต่ว่าโดนหนำกันหู Sven ช่วยเข้ามาทำ damage เรียบร้อยเลย
Get up if you can.
Puck ทำอะไร Juggernaut ไม่ได้แต่ Juggernaut ก็ทำอะไร Puck ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะต่างคนต่างทำอะไรกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอ้โหนี่โดน Tinker ไล่ Hex ตายแน่นอนไม่มี Linken ด้วยนะครับหมดสิทธิ์เลย เนี่ยอยากให้เห็นว่า Puck เนี่ยถึงจะ รวยแค่ไหนแต่ท้ายเกมมันก็ยังมีจุดอ่อนของเขาอยู่นะ แต่ด้วยสไตล์การเล่นของ Miracle เกมเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ Dagon 5เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอันนึงเป็น key สำคัญเลย <laughs> ที่ทำให้เขาชนะเกมนี้นะ Juggernaut เนี่ยเงินห่างกัน10,000แต่เขายังจะสู้ไม่ค่อยได้เลยนะถ้าสังเกตอะถ้าไม่มี Dagon อะ combo เดิมนะครับ คือจริงอะ Phase Shift มันไม่ได้หลบกิมนะมันโดนลากกลับไปอยู่ดีแต่ด้วยความที่ Phase Shift มันโดนลากกลับไปแล้วมันไม่ได้โดน damage อะไรมันก็เลยไม่ได้โดนใบไง มันก็เลยกด skill ไอ้แวบอะไปที่ลูกแก้วได้ เนี่ย Dagon ช็อตไม่ตาย เอาไงดีล่ะทีนี้ โอ้โหหลบทุกอย่างลงมาโดน root โอ้โหยังไง <laughs> ดู step แบบบิงพายุผลักอะไรเงี้ยนะ อย่างพลิ้วอ่ะ โอเคก็จบไปนะครับเกมนี้นะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ด้วยนะครับ subscribe channel Lakoi DotA2 ด้วยแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยมีคลิปก้าวตาม 9K อีกเต็มเลยคือไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมา subscribe ใหม่นะไปย้อนดูกันได้เลยมีสาระเยอะมาก ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ Lakoi DotA2 ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ